ณ โอกาสบัดนี้ บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐได้พากันแสดงตัวแสดงตน เป็น พุทธบริษัท ด้วยการที่พระพุทธเจ้าได้ประกาศ ได้เป็นผู้ยืนยัน ว่าบริษัทของพระพุทธองค์นั้นก็คือพระพุทธศาสนา คธรรมคำสั่งสอนรวมกระทั่งถึงแนวทางการปฏิบัตินั้นเป็นสมบัติเป็นของมีค่าเป็นของที่ <coughs> จะต้องรักษาหวงแหนไว้จึงได้ฝากไว้กับบรรดาภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา เราทั้งหลายก็ได้เป็นผู้มีความสำคัญ ได้เป็นผู้ได้รับมอบหมายจากพระพุทธเจ้า เป็นผู้ที่พระพุทธองค์นั้นได้ยกย่องให้มาเป็นผู้มีส่วนอันยิ่งใหญ่ในการรักษาพระพุทธศาสนาซึ่งแท้ที่จริงแล้ว คนไม่มีปัญญาก็จะเห็นว่าพระพุทธศาสนาก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากศาสนาอื่นเพราะศาสนาอื่นนั้นเขาก็สอนให้คนเป็นคนดีพระพุทธศาสนาก็สอนให้เป็นคนดีเพราะฉะนั้นจึงมีความคิดว่านับถือศาสนาอะไรก็เหมือนกันทำ <coughs> ก็เป็นไปเพื่อความดี แท้จริงแล้วพระพุทธศาสนาไม่ได้เกี่ยวข้องเลยกับความดีเพราะว่าความดีเป็นหน้าที่ของมนุษย์อยู่แล้ว มนุษย์ทุกคนต้องทำความดีไม่ว่าจะมีศาสนาหรือไม่มีศาสนามนุษย์ทุกคนนั้นจะต้องไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันมนุษย์ทุกคนควรที่จะรักสิทธิ์แห่งตนเองและสิทธิ์ของผู้อื่น ดังนั้นคำสอนที่ว่าทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีนั้นไม่ต้องมีศาสนาด้วยความเป็นมนุษย์ด้วยความ <coughs> มีมารยาทและด้วยความ ยุติธรรม มนุษย์ทุกผู้ทุกนามต้องจะต้องเป็นผู้ที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่นเพื่อให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนั่นก็แปลว่าเราทั้งหลายก็ประพฤติปฏิบัติได้แล้ว ได้ถูกต้องแล้วแต่ว่าพระพุทธศาสนาไม่ได้เป็นผู้ที่ต้องการให้เราอยู่เพียงแค่เป็นคนดี แต่ต้องการให้เราพ้นจากทุกข์เพราะความทุกข์นั้นเป็นเป้าหมายความทุกข์นั้นเป็นปัญหาความทุกข์นั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความยากลำบากเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้ามุ่งเป้า และหาทางที่จะกำจัดทุกข์ออกไปจากบรรดา สิ่งที่จะมาเกิดขึ้นแบบมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ดังนั้นพระพุทธศาสนาจึงแตกต่างจากศาสนาอื่นศาสนาอื่นนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของการได้ไปเสวยสุขอยู่กับสวรรค์ชั้นใดกับพระเจ้าองค์ใดกับผู้วิเศษองค์ใดแต่แท้ที่จริงแล้วก็ยังต้องมีอายตนะทั้งหก ก็จะต้องรับรู้ในสิ่งที่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจแต่พระพุทธศาสนานั้นให้เป็นผู้ปิด ให้เป็นผู้ดับขันธ์ ขันธ์นี้ก็คือสิ่งที่เป็นสิ่งรองรับของอายตนะทั้งหก เมื่อดับขันธ์แล้วความทุกข์จะไม่เกิดขึ้นในตา ในหู ในจมูก ในลิ้น ในกาย ในใจเราเลย ดังนั้นพระคำธรรมคำสั่งสอนนั้นจึงแตกต่างจากบรรดาสรรพสัตว์และบรรดา ศาสดาต่างๆและรวมทั้งลัทธิต่างๆ ลัทธิและความเชื่อต่างๆนั้นเป็นไปเพื่อให้ได้เกิดความเคารพศรัทธาต่อตัวผู้นำ แต่พระพุทธเจ้านั้นไม่ปรารถนาจะให้ใครมาเคารพศรัทธาต่อพระพุทธองค์ แม้แต่มีภิกษุสงฆ์ที่มีความเคารพ มีความรัก มีความอาลัยอาวรณ์ มีความปรารถนาอยากอยู่ใกล้ชิด พระพุทธองค์จึงเป็นผู้ที่ปฏิเสธว่าอย่าได้เป็นผู้เห็น สิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นของมีค่า ควรจะเห็นพระธรรมทำตัวให้พ้นทุกข์ นั่นก็แปลว่าศาสดาของพระพุทธศาสนานั้นไม่ได้มีความปรารถนาจะให้ผู้ใดมาเป็นสาวกมาเป็นบริวารเพื่อประกาศศักดา ไม่ต้องการให้ใครนั้นมาปฏิบัติรับใช้ ไม่ต้องการให้ใครมาส่งเสริมสนับสนุน แต่ให้ทุกคนนั้นช่วยเหลือตนเอง เพื่อให้ทุกคนนั้นพ้นจากความยากลำบากและความทรมาน นั่นก็คือเจตนารมณ์ของพระพุทธเจ้านอกจากเจตนารมณ์แล้วก็ยังมีการแสดงออกซึ่งเป็นสิ่งประจักษ์ว่าพระพุทธองค์นั้น ไม่ได้ปรารถนาจะให้ภิกษุทั้งหลายทั้งปวงมาอยู่รวมตัวกันเพื่อที่จะมาเป็นหมู่คณะ แต่จะต้องทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจในขั้นต้น หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ให้ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายแยกย้ายกันไปปฏิบัติตามที่ต่างๆโดยลำพังแม้แต่จะไปเพียงสองคนก็ยังไม่อนุญาต เพราะจะกลายเป็นผู้ที่เสียเวลาและเป็นผู้ที่ไม่สามารถช่วยเหลือและพึ่งพาตนเองได้ นั่นก็แปลว่าศาสดาของพระพุทธศาสนานั้นเป็นศาสดาที่อยากให้ทุกคนนั้นช่วยเหลือตัวเอง เอาตัวเองให้รอด ทำตัวเองให้ได้เป็นที่พึ่งของตนเอง ดังนั้นพระพุทธศาสนาก็จึงเป็นสมบัติอันมีค่าสำหรับบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีปัญญา พระองค์ก็จึงได้ฝากไว้ให้กับบรรดาภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาที่จะได้ทำตัวเป็นตัวอย่างที่จะได้ประพฤติตัวให้ถูกต้องให้เป็น แบบอย่างที่ดีงาม รวมกระทั่งถึงเป็นแนวทางให้ผู้อื่นทั้งหลายทั้งปวงได้เรียนรู้ได้กระทำตาม ดังนั้นก็จึงเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าพยายามที่จะหาข้อมูลพยายามที่จะบ่งบอกชี้ให้บรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงนั้นหากเป็นผู้ที่ปรารถนาจะพ้นทุกข์จะต้องมีพฤติกรรมหรือมีวิถีชีวิต จะต้องดำเนินชีวิตไปในทิศทางใดเพื่อให้เป็นไปเพื่อความสำ- สำเร็จและสมบูรณ์ในการดำรงชีวิต ดังนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงมีข้อธรรมมากมายที่จะแจกแจงให้กับบรรดาบุคคลและบรรดาผู้บวชทั้งหลายทั้งปวงให้เกิดความเข้าใจ บัดนี้เราก็ได้มาปฏิบัติในแนวทางที่พระพุทธเจ้าได้ประกาศและเราก็ได้เป็นผู้ได้รับมอบหมายได้ฉันทานุมัติจากพระพุทธองค์ว่าได้เป็นพุทธบริษัทเป็นผู้ที่มีหน้าที่จะต้องรับผิดชอบดูแลช่วยกันปกปักรักษาทำตัวให้เป็นประโยชน์ทำตัวให้เป็นตัวอย่างที่ดีศาสนานั้น จะมีอายุยืนยาวนั้นไม่ได้แปลว่าข้าวของไม่ว่าจะเป็นศาสนสถานศาสนวัตถุหรือพฤติกรรมใดๆก็ตามที่เรียกว่าทำให้เกิดความยิ่งใหญ่อลังการนั่นไม่ได้แปลว่าศาสนาจะดำรงอยู่ได้แต่ว่าศาสนาจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจเป็นผู้มีการประพฤติปฏิบัติที่เรียกว่าปราศจากความโลภความโกรธความหลงเป็นผู้เข้าใจในสัจธรรมว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่ได้มีอะไรเป็นสิ่งจีรังยั่งยืนทุกคนจึงไม่สร้างเวรสร้างกรรมทุกคนจึงเป็นผู้ระมัดระวังไม่ให้เกิดความเบียดเบียนต่อผู้อื่นและเบียดเบียนต่อตนเองพระพุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองแม้ไม่มีวัดแม้ไม่มีโบสถ์ไม่มีสัญลักษณ์พระพุทธรูปใดๆก็ไม่มีปัญหาหากทุกคนนั้นมีจิตใจที่ดีงามเป็นผู้มีศีลมีธรรมเป็นผู้ไปเกรงกลัวต่อบาปละอายต่อบาปเป็นผู้พยายามขัดเกลาตัวเองเป็นผู้ที่อยู่ในสถานการณ์ใดๆก็ไม่เรียกร้องให้ตัวเองเป็นผู้มีความหมายไม่ปนเปื้อไม่บำรุงบำเรอตัวเองให้เกิดความผาสุกศาสนาก็จะบันทึกจารึกไว้ในจิตใจของคนนั่นคือความมั่นคงนั่นคือความยิ่งใหญ่ของพระศาสนาไม่ใช่เกี่ยวกับศาสนสถานหรือศาสนวัตถุใดๆที่จะสร้างกันเพื่อให้เกิดความยิ่งใหญ่ เพื่อประกาศว่าเรานั้นเป็นผู้มีความ มั่งคั่งร่ำรวยเรานั้นเป็นผู้มีความ สมบูรณ์ในทุกสิ่งทุกอย่างแท้จริงแล้วพระพุทธเจ้าก็แสดงตัวแสดงตนให้เห็น แม้พระองค์จะเป็นพระราชาจะได้เป็นพระกษัตริย์มหาจักรพรรดิอันยิ่งใหญ่พระองค์ก็จึงเป็นผู้สละเป็นผู้ตัดเป็นผู้เปลี่ยนว่าเรานั้นไม่ได้ปรารถนาทรัพย์ที่มารดามนุษย์ทั้งหลายที่ต้องการกันเป็นโลกิยทรัพย์พระพุทธองค์นั้นปรารถนาอริยทรัพย์ก็แปลว่าศาสนานี้จะบำรุงต่อไปด้วยความยิ่งใหญ่และเจริญก็ต่อเมื่อมนุษย์ทุกตัวตนนั้นได้เป็นผู้มีศีลมีธรรมได้เป็นผู้เข้าใจถึงการบำเพ็ญเพียรได้เข้าใจถึงการกำจัดอาสวะกิเลสได้ทำลายตัวทำลายตนได้ทำความ ผาสุกให้กับตนเองและในสังคมก็แปลว่าศาสนานี้ก็จึงเป็นศาสนาแห่งความร่มเย็นศาสนาแห่งความผาสุกศาสนาแห่งสันติสุขสันติภาพเพราะฉะนั้นบรรดาผู้คนทั้งหลายหากได้กระจายข่าวจะได้กระจายความรู้ความเข้าใจไปยังบุคคลต่างๆว่าเราทั้งหลายควรที่จะต้องประพฤติปฏิบัติเพื่อให้ตัวเองไม่ต้องเดือดร้อนและไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นก็จึงเป็นการทำให้ศาสนายืนยาวต่อไปศาสนาจะมีได้ มีความหมายก็ต่อเมื่อบรรดาผู้คนที่ยังมีปัญหาบุคคลที่ยังไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจและไม่มีความสามารถที่จะทำตัวเองให้พ้นจากทุกข์พ้นจากความยากลำบากศาสนาก็จึงมีความจำเป็นหากมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายเข้าใจและต่างคนก็ต่างทำจนกระทั่งเป็นความสำเร็จของทุกตัวตนก็ไม่มีความจำเป็นต้องมีศาสนาเพราะทุกคนก็เป็นคนดีทุกคนก็รู้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์และทุกคนก็ทำในสิ่งที่ทำให้ตัวเองพ้นจากทุกข์ดังนั้นก็จึงเป็นธรรมชาติเป็นสัจธรรมที่มีอยู่แล้วสัจธรรมนี้ไม่ได้ไปไหนสัจธรรมนั้นไม่ได้มีใครปกปิดสัจธรรมนั้นไม่ได้เป็นของที่ซ่อนเร้นสัจธรรมมีอยู่แล้วแต่บรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงกลับหาไม่เจอกับคนไม่พบบางครั้งบางคราก็อยู่ในตัวเราเรายังไม่มีปัญญาเรายังไม่มีโอกาสที่จะเจาะลึกเข้าไปในตัวเองว่าแท้จริงแล้วตัวเองคือใครตัวเองมีของดีมีสิ่งดีอะไรมีสิ่งไม่ดีอะไรและเราจะกำจัดในสิ่งไม่ดีออกไปได้อย่างไรนั่นก็แปลว่า มนุษย์นั้นเป็นผู้มีความผิดปกติธรรมชาติและศาสนาเขามีของเขาตลอดเวลาแต่ผู้ค้นพบและผู้นำมาใช้ประโยชน์นั้นไม่สามารถที่จะหาไม่สามารถที่จะพบไม่สามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้ก็จึงเป็นปัญหาสำหรับผู้ที่มีปัญญาสูงสุดดังนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงได้พยายามที่จะตรัสรู้พยายามที่จะบำเพ็ญเพียรเพื่อเอาความรู้และเอาเหตุเอาผลเอาสิ่งที่ประจักษ์ได้เพื่อเป่าประกาศเพื่อทำให้ทุกคนนั้นได้เห็นแท้จริงว่าแท้ที่จริงแล้วทุกคนก็มีธรรมะอยู่มีเรื่องราวในชีวิตของตัวเองบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ก็คือเรื่องของตนเองแต่ไม่มีใครมองเจาะลึกเข้าไปในตัวเองว่าทำไมเราถึงต้องแก่ทำไมเราถึงต้องเจ็บเราทำไมถึงต้องตายความเจ็บความแก่ความตายความพลัดพรากผิดหวังนำมาซึ่งความสุขหรือความทุกข์และเหตุอะไรเป็นอะไรเราถึงจะต้องอยู่ในฐานะที่ต้องต้องถูกควบคุมดูแลและกักขังไว้อย่างนี้แท้ที่จริงแล้วก็มีคำตอบอยู่ในตัวเองเพราะเรานั้นก็เป็นคนยึดมั่นถือมั่นเป็นคนเข้าใจผิดเป็นคนหลงผิดเป็นคนทำตัวทำ <coughs> กายวาจาที่ผิดก็จึงเป็นเงื่อนไขที่เราจะต้องถูกกักขังนั่นก็แปลว่าธรรมะทั้งหมดนั้นไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยก็อยู่ในตัวเราอยู่ในใจเราหากเราเป็นผู้พิจารณาตามความเป็นจริงพระพุทธเจ้าก็เป็นผู้ตรัสรู้และเอาสิ่งต่างๆที่อยู่ในตัวเรามาบอกกับเราให้เราค้นให้เราดูดังนั้นการเจริญวิปัสสนากรรมฐานก็จะเริ่มต้นจากการเจริญในสติในกายก็แปลว่าเราจะต้องดูกายดูความเป็นมาของกายกายมีสถานะอย่างไรมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไงมีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยและในกายนั้นก็ยังมีในสิ่งที่คู่คู่กันกับกายก็คือเป็นใจดังนั้นมนุษย์ก็ไม่มีอะไรมากมายมีแต่กายและใจทั้งสองอย่างนี้เท่านั้นเองเราเจาะลึกเข้าไปในความเป็นจริงเราจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเราจะเห็นความ สุขและความทุกข์จะเห็นการเดือดร้อนนั้นเกิดจากกายและใจในที่สุดก็ฟังไปเรื่องของความคิดเรื่องของความเข้าใจเรื่องของการถูกปิดบังเรื่องของอวิชชาที่เราทั้งหลายทั้งปวงก็ถูกอวิชชาครอบงำอยู่หลายคนก็อาจจะไม่เข้าใจทำไมเราถึงมีอวิชชาครอบงำเพราะเรามีอวิชชาครอบงำจึงทำให้เราสร้างภพสร้างชาติการสร้างภพสร้างชาติก็เกิดจากอวิชชาเป็นวงจรที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ได้เห็นตามความเป็นจริงอวิชชาคือก็คือความหลงผิดความเข้าใจผิดจึงเกิดการการทำที่ผิดเมื่อเรามีตัวมีตนเมื่อเรามีความรักตัวเองมีอัตตามีตัวตนเราก็จึงเป็นผู้มีอารมณ์ที่อยากจะปรนเปรอดูแลและ ปฏิบัติบำรุงบำเรอในตัวเองก็จึงเกิดความโลภความโกรธความหลง อวิชชาก็เกิดจากพฤติกรรมของบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่ไม่รู้ตามความเป็นจริงจากนั้นวงจรก็จะเกิดขึ้น ทำให้เป็น อวิชชาทำให้เกิดสังขารสังขารทำให้เกิดวิญญาณวิญญาณทำให้เกิดนามรูปนามรูปทำให้เกิดสายตนะสายตนะ ทำให้เกิดผัสสะผัสสะก็ทำให้เกิดเวทนาเวทนาก็ทำให้เกิดตัณหาตัณหาทำให้เกิดอุปาทานอุปาทานก็จึงทำให้เกิดภพภพทำให้เกิดชาติชาติก็คือการเริ่มมาเกิดใหม่มาเป็นมนุษย์มาเป็นเด็กมาเป็นคนแก่คนเฒ่าคนเจ็บคนป่วยคนตายนั่นก็มีความทุกข์ตามมาความทุกข์ความทรมานความผิดหวังทุกข์ทรมานใจทั้งหลายก็ตามมานั่นก็แปลว่าเรานั้นเป็นผู้ถูกอวิชชาครอบงำเราไม่รู้ตามความเป็นจริงทั้งๆที่ของก็อยู่ในตัวเรา ทั้งกายและใจเราก็เป็นผู้อยู่ใกล้ชิดเราก็เป็นผู้ใช้งานใช้การเราก็เป็นผู้เกี่ยวข้องตลอดเวลาแต่เราไม่เคยรู้ความจริงเรื่องราวในตัวเราเลยผู้ปณิสัยที่แย่ทั้งหลายทั้งปวงที่มีอยู่ในตัวเราเราก็ยังไม่รู้เราก็ยังไม่เข้าใจว่าแย่อย่างไรส่งผลอย่างไรทำไมถึงจะต้องปีอย่างนี้และเราจะกำจัดออกอย่างไรนั่นแปลว่าเรามีของอยู่ในตัวเรายังไม่เคยค้นพบยังไม่เคยค้นหาเราจึงไม่รู้ความเป็นจริงว่าตัวเราเป็นคนอย่างไรหลายคนก็มีอุปนิสัยที่มีอัตตาตัวตนเป็นผู้มีความมักโกรธเป็นผู้มีความโลภมีความอยากได้เป็นผู้มีความทะเยอทะยานเป็นผู้มีความปรารถนาที่จะเสพสุขทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นก็แปลว่าของที่มีอยู่ในตัวนั้นยังไม่รู้ว่ามี คุณหรือมีโทษอย่างไรเราก็กลายเป็นทาสไม่ต่างอะไรกับพวกที่ติดยาเสพติดถึงวันเวลาก็จะต้องหามาเสพให้ได้เหมือนกันเราก็เป็นทาสเราก็เป็นผู้ที่ติดเสพติดอยู่กับทางตาหูจมูกลิ้นกายใจซึ่งเราก็ไม่รู้เขาไม่เข้าใจว่า จะมีผลร้ายผลเสียอย่างไรก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติเพราะทุกคนเขาก็เสพกันเขาก็ดูกันเขาก็ฟังกันเขาก็ดมเขาก็ลิ้มรสเขาก็สัมผัสกันก็เป็นเรื่องปกติแท้ที่จริงแล้วก็เป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่ปรารถนาและมีความป้องกันที่จะกลับมาเกิดเมื่อกลับมาเกิดแล้วก็ปรารถนาที่จะอยู่กับความทุกข์และยอมรับความทุกข์และเป็นผู้ที่จะต้องทรมานไม่จบไม่สิ้น แตกต่างจากผู้มีปัญญาอันมีพระพุทธเจ้าและอริยสาวกทั้งหลายเห็นว่าความทุกข์นั้นเป็นสิ่งผิดปกติเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกี่ยวเกี่ยวข้องไม่สิ่งที่จะต้องยุติลงจบลงให้ได้เขาทั้งหลายทั้งปวงก็จึงทำของที่ปกตินั้นออกไปจากกายจากใจแต่มนุษย์ทั่วไปก็ยังเห็นความ ทุกข์ทรมานทั้งหลายทั้งปวงเป็นเรื่องของปกติโดยไม่ใช้สติไม่ใช้ปัญญาไม่ได้พิจารณาตามความเป็นจริงเลยอีกไม่นานก็แก่แล้วความแก่จะนำอะไรมาความแก่ก็จะนำมาถึงความเชื่องช้าการทุพพลภาพการเป็นผู้ไม่สามารถใช้อวัยวะได้ครบถ้วนกำลังวังชาก็ไม่มีสติปัญญาก็ฟั่นเฟือนนั่นก็จะทำให้เราเกิดความอึดอัดทั้งความคิดและความต้องการในจิตใจยังเหมือนเดิมแต่อวัยวะไม่ประสานงานไม่ให้ความช่วยเหลือและไม่เห็นพ้องเหมือนกับคนแก่ทั้งหลายทั้งปวงอย่าได้คิดว่ากายเขาแก่แล้วใจเขาจะแก่เขาก็ไม่ได้ปีอะไรแตกต่างจากเราในความคิดในความต้องการแต่ร่างกายไม่เป็นผู้ประสานงานไม่เป็นผู้ให้ความช่วยเหลือไม่เห็นพ้องก็จึงเกิดเป็นความทุกข์หลายคนนั้นอยากจะกระโดดโลดเต้นอยากจะเดินเหมือนคนปกติอยากจะเป็นคนไม่เจ็บไม่ป่วยแต่ก็ไม่สามารถที่จะทำได้เพราะกายเป็นผู้ปฏิเสธกายไม่เป็นผู้ทำตามและกายเป็นผู้ทำให้เกิดความยากลำบากยิ่งแก่ตัวไปมากมายเท่าไหร่ก็เหมือนเรานั้นกำลัง <coughs> แบกบรรดาสุนัขเน่าสุนัข <coughs> ที่เจ็บที่ป่วยนั้นแบกใส่บ่าใส่ตัวต้องเดินไปกับความหนักทั้งตัวทุกข์ทรมานตลอดเวลาคนแก่ทั้งหลายก็จึงเป็นผู้ที่รู้ความเป็นจริงว่าแก่แล้วมันทรมานแก่แล้วมันทุกข์จะนั่งก็เจ็บจะยืนก็เจ็บจะนอนก็ทรมานจะทำอะไรก็ไม่เหมือนตอนที่เป็นหนุ่มเป็นสาวไม่ทำอะไรก็ไม่เหมือนตอนเป็นเด็กมีกำลังวังชาสติปัญญาฟั่นเฟือนนั่นก็คือความทุกข์ที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองและกับเกิดขึ้นกับทุกคนดังนั้นบรรดาผู้เป็น <coughs> บัณฑิตทั้งหลายเป็นอริยบุคคลทั้งหลายก็จึงรู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งผิดปกติไม่ควรจะเกิดขึ้นกับตนเองก็จึงพยายามปิดช่องทางและทำให้หมดสลายหายไปด้วยการทำให้มีวิชาไม่ให้วงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดนั้นบังเกิดขึ้นนั่นก็แปลว่าผู้มีปัญญาเขาพ้นทุกข์กันไปหมดแล้วเราเป็นผู้มีอวิชชาเราก็จึงต้องเวียนว่ายตายเกิดจากนี้ไปก็จะหาจุดจบไม่เจอว่าเราจะออกจากวัฏสงสารได้อย่างไรเพราะเราไม่ได้ใส่ใจเราไม่มีความรู้เราไม่มีความตั้งใจเราไม่เห็นความสำคัญของการที่จะบำเพ็ญเพียรเพื่อให้การพ้นทุกข์เกิดขึ้นดังนั้นพระพุทธศาสนาจึงเป็นเรื่องสำคัญเป็นสมบัติอันยิ่งใหญ่สำหรับคนมีปัญญาในอนาคตก็อาจจะมีผู้คนทั้งหลายทั้งปวงมีคำถามอยู่ในตัวว่าทำไมเราต้องแก่ทำไมเราต้องเจ็บทำไมเราต้องตายทำไมเราต้องทุกข์ทรมานก็จะมีคำถามที่เกิดขึ้นในใจสำหรับคนมีปัญญาคำตอบนั้นก็คือคำตอบของพระพุทธเจ้าที่ได้รักษาพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวให้รู้ให้เข้าใจตามความเป็นจริงว่าที่เรานั้นเป็นผู้ที่จะต้องอยู่ในฐานะทุกข์ยากลำบากเพราะเรามีอวิชชาคือความไม่รู้เราไม่เห็นความเป็นจริงเราไม่มีสัญลักษณ์อันสำคัญในที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนได้ย้ำเตือนว่าพระไตรลักษณ์นั้น เป็นกุญแจอันสำคัญหากใครไม่ยอมรับพระไตรลักษณ์หรือไม่พยายามพิจารณาไตร่ตรองไม่พยายามที่จะเอาเข้ามาสู่จิตสู่ใจเราก็จะกลายเป็นผู้ปกปิดเราก็จะกลายเป็นผู้ หลอกตัวเองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเที่ยงทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นสุขทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนั้นบังคับบัญชาได้ทั้งๆที่จริงแล้วก็เป็นของที่ตรงกันข้ามไม่มีอะไรเที่ยงเป็นสิ่งที่เป็นอนิจจังคือความไม่เที่ยงอยู่ในสถานะที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาจะเปลี่ยนแปลงเร็วหรือช้าก็จะเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนแม้กระทั่งเราทั้งหลายทั้งปวงก็เปลี่ยนแปลงจากเด็กมาเป็นคนแก่คนเฒ่าในเวลาอันรวดเร็วและเราก็จะต้องเจ็บและจะต้องตายในอนาคตอย่างแน่นอนนั่นก็คือความเปลี่ยนแปลงทั้งๆที่เราก็พยายามที่จะดูแลปกปักรักษาพยายามที่จะทนุถนอมหาของดีมากินหาของดีมาใช้มาใส่เหลืออยู่ที่อันผดวกอันสบายที่อัน <coughs> มีแต่ความผาสุกแต่ก็ยังมีแต่ความเสื่อมโทรมนั่นก็แปลว่า ความเป็นจริงเกิดขึ้นกับเราแต่เราไม่เห็นความเป็นจริงอย่างชัดเจนเราพยายามหลบเลี่ยงความเป็นจริงเราเป็นผู้ที่ไม่หันหน้าเข้าไปที่จะเจาะลึกว่าทำไมเป็นอะไรและเราจะออกจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ยังไงความทุกข์นั้นก็เบียดเบียนเราตลอดเวลาทุกขังก็อยู่ไม่ได้ทุกขังไม่อยู่ในสถานะเดิมทุกขังนั้นจะทนตัวอยู่ไม่ได้ไม่ว่าอะไรก็ตามในโลกใบนี้จะมีฐานะเหมือนกันหมดจะอยู่ในฐานะที่กำลังเสื่อมสลายกันไปตลอดเวลาจะเร็วหรือช้าแม้กระทั่งโลกใบนี้ก็จะต้องแตกสลายและพังทลายไปในที่สุดก็ไม่มีใครบังคับบัญชาอะไรได้เหมือนกับที่เราบังคับบัญชาตัวเองไม่ได้ หลายคนก็จะบังคับว่าไม่ให้เจ็บไม่ให้ป่วยอยากให้แขนยกขึ้นได้อยากให้ขากระโดดโลดเต้นได้ก็ยกไม่ได้เดินไม่ได้ขยับไม่ได้ก็แปลว่าไม่มีอะไรที่เราจะบังคับบัญชาได้ในที่สุดก็จะเสื่อมแตกสลายและสูญหายไปนั่นก็คือธรรมะนั่นก็คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าให้เรากลับย้อนเข้ากลับมาดูตัวเองเพื่อทำ ปัญหาต่างๆที่เป็นสาเหตุทำให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิดก็ด้วยพระธรรมดังนั้นพระธรรม จึงเป็นของมีค่าพระธรรมจึงเป็นของมีราคาเป็นของสูงสุดเป็นกุญแจสำหรับคนที่มีปัญญาที่หาช่องทางในการพ้นทุกข์ก็จะได้นำปัญญาและนำความรู้ซึ่งเป็นพระพุทธศาสนาเป็นสมบัติเป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้คนพ้นทุกข์ก็จึงเป็นที่มาของการที่ตั้งบริษัทขึ้นมาเพื่อให้ผู้คนนั้นคอยประคับประคองดูแลเอาใจใส่รวมทั้งปกปักรักษาไม่ให้ศาสนาและสัจธรรมรวมทั้งความสอนนั้นได้เป็นผู้สลายเปลี่ยนแปลงไปและอันตรธานหายไปดังนั้นพระพุทธเจ้าก็เป็นผู้เปล่งวาจาเองพุทธบริษัทก็หมายความว่าเป็นของสำคัญเป็นของยิ่งใหญ่เราก็เป็นหนึ่งในพุทธบริษัทก็จงต้องทำหน้าที่ก็จึงต้องทำ <coughs> ความหมายให้เหมาะสมให้คุ้มและก็ให้ เป็นผู้ที่ได้รับเกียรติทำตัวให้ได้เป็นผู้ที่ เป็นสัญลักษณ์เพื่อจะให้ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้เกิดความรู้เกิดความศรัทธาว่าเห็นเป็นของมีค่าเป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่ไม่มีบริษัทอะไรในจักรวาลนี้จะใหญ่เท่ากับพุทธบริษัทดังนั้นเราก็จึงเป็นผู้มีเกียรติเราก็จึงเป็นผู้ได้รับความหมายที่ได้รับมอบหมายเพื่อจะบำ <coughs> บำรุงและเป็นผู้ดูแลเพื่อจะให้มีอายุและสืบทอดต่อไปจนถึงบรรดาเยาวชนรุ่นหลังดังนั้นเราทั้งหลายก็จะต้องเป็นผู้ <coughs> เตือนตนเองพระพุทธเจ้าก็จึงให้เราทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้ตั้งจิตตั้งใจในการประกอบ ชีวิตในการดำเนินชีวิตให้เรานั้นเป็นผู้มีศรัทธาศรัทธาต่อพระธรรมศรัทธาต่อคำสั่งสอนศรัทธาแห่งแนวทางแห่งการปฏิบัติเป็นผู้มีความละอายต่อบาปเกรงกลัวต่อบาปนั่นเป็นพื้นฐานของผู้ประเสริฐเป็นพื้นฐานของเทวดาเป็นผู้ที่จะต้องหมั่นที่จะศึกษามีความเพียร <coughs> ที่จะหาความรู้ที่จะหาความเข้าใจที่ถูกต้องที่เป็นประโยชน์อันดีงาม เป็นผู้มีสติอันมั่นคงไม่เป็นคนวอกแวกไม่เป็นคนอ่อนแอหลายคนนั้นเมื่อมีความตั้งใจจะทำอะไรแล้วในช่วงต้นก็มีแต่ความมุ่งมั่นมีแต่ความศรัทธามีแต่ <coughs> เอาจริงเอาจังเวลาผ่านไปไม่นานก็เปลี่ยนแปลงก็กลายเป็นคนเบื่อหน่ายกลายเป็นคนไม่สนใจกลายเป็นคนท้อถอยผัดวันประกันพรุ่งกลายเป็นคนขาดสติกลายเป็นคนลืมสัจจะสัญญาที่ตัวเองได้เป่าประกาศนั่นก็แปลว่า มนุษย์นั้นไม่ได้รักษาสัจจะไม่ได้รักษาปณิธานและ <coughs> เป้าหมายของตนเองอย่างต่อเนื่องและตลอดเวลาเหมือนกับพวกบรรดามนุษย์หรือพวกเราทั้งหลายทั้งปวงบางครั้งบางอารมณ์ก็มีศรัทธาว่าต่อไปนี้เป็นต้นไปเราจะตั้งใจประพฤติปฏิบัติเราจะบำเพ็ญเพียรแล้วไม่ผ่านไม่นานผ่านไปก็เป็นคนเปลี่ยนแปลงแล้วก็กลายเป็นคนลดน้อยถอยลงในที่สุดก็กลายเป็นคนปฏิเสธและก็ผัดวันประกันพรุ่งก็เหมือนกับที่เราต้องมาเกิดในชาตินี้เป็นสิ่งที่เราก็ <coughs> ทำมาแล้วหลายภพหลายชาติไม่เอาจริงเอาจังและจะกลายเป็นผู้จะต้องล่าช้าเสียเวลาเสียโอกาสและเป็นที่เสียดายสำหรับบรรดาผู้ที่มีปัญญาเขารู้ดังนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงให้เรานั่นเป็นผู้มีสติเป็นผู้มีความละอายต่อบาปเกรงกลัวต่อบาปเป็นผู้พยายามปรึกษาเล่าเรียนมันและมีความเพียรเป็นผู้มีสติมั่นคงเป็นผู้มีปัญญาเพื่อจะได้รู้ตามความเป็นจริงมนุษย์นั้นจะต้องมีวิถีชีวิตจะต้องมีความผูกพันกันจะต้องมีความสัมพันธ์กันก็จึงต้องดำรงชีวิตให้เป็นผู้ที่ <coughs> เกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นหลายคนนั้นยังเป็นผู้ที่จะต้องปรึกษาจะต้องเป็นผู้เกี่ยวข้องกับผู้คนก็จะต้องระมัดระวังอย่าได้ทำการใดๆเพื่อที่จะให้คนอื่นเดือดร้อนบางคนนั้นชอบปรึกษาปรึกษาแล้วก็ทำความเดือดร้อนให้คนฟังให้คนที่เกี่ยวข้องทำความเดือดร้อนให้กับตนเองพระพุทธเจ้าก็จึงตรัสจึงเตือนว่าเมื่อจะปรึกษาผู้ใดใครอะไรแล้วอย่าให้ผู้ที่ได้รับการปรึกษานั้นต้องเดือดร้อนอย่าได้ <coughs> ถูกการเบียดเบียนจากเราและเราก็อย่าได้เป็นผู้เดือดร้อนและเบียดเบียนตนเองนั่นคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าก็ได้วางแนวทางสำหรับผู้ปฏิบัติรวมกระทั่งถึงความคิดใดๆก็ตามอย่าได้เป็นไปเพื่อเบียดเบียนคนอื่นอย่าได้เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองคำพูดใดๆก็ตามมนุษย์จะต้องใช้วาจาในการสื่อสารก็จะต้องระมัดระวังอย่าได้เป็นผู้เบียดเบียนผู้อื่นเบียดเบียนตนเองมันจะเป็นเวรเป็นกรรมอย่ามันเป็นอุปสรรคมันจะเป็นสิ่งที่จะต้องตามชดใช้จะทำสิ่งใดๆก็ตามจะต้องไม่เบียดเบียนตนเองและไม่เบียดเบียนผู้อื่นเป็นไปด้วยความพอดีด้วยความเหมาะสมเพื่อให้ตัวเองนั้นไม่ต้องมาเจออุปสรรคมากมายความเห็นชอบใดๆก็ตามที่เราได้เกี่ยวข้องจะต้องมีสัมมาทิฏฐิเป็นผู้เห็นดีเห็นชอบไม่ใช่เรา เป็นผู้ไม่มีสติไม่มีปัญญาด่วนพิจารณาด่วนที่จะเห็นคล้อยตามไปในสิ่งต่างๆที่บางครั้งก็ไม่ได้เจาะลึกไม่ได้หาเหตุหาผลไม่ได้เป็นไปด้วยความเป็นจริงและด้วยความยุติธรรมเป็นไปเพราะอารมณ์หรือคนใกล้ชิดเป็นอคติที่เรียกว่าเพราะคนคนนี้พูดอะไรเราชอบเขาเราก็เลยเห็นดีเห็นงามไปด้วยนั่นก็แปลว่าเราไม่มีสติไม่มีความยุติธรรมหรือคนบางคนที่เราไม่ชอบเขาทำอะไรมาเราก็จะปฏิเสธเพียงอย่างเดียวเราจะเป็นผู้คัดค้านเราไม่เห็นด้วยไม่เห็นตามก็แปลว่าเราเป็นผู้มีอคติความเห็นชอบนั้นก็จึงเป็นสิ่งที่จะต้องมีอยู่ในทุกตัวตนเพราะเรื่องราวต่างๆจะต้องมาจะต้องทำให้เราเกิดความคิดเราต้องทำให้กันเราตัดสินใจว่าเราจะเห็นอย่างไรนั่นก็แปลว่าพระพุทธเจ้ามีความละเอียดแต่ <coughs> ถี่ถ้วนให้เรานั้นได้ดำรงชีวิตด้วยการมีสติเรานั้นจะต้องเป็นผู้มีความเคารพเป็นผู้มีความเอื้อเฟื้อเป็นผู้มีเมตตาเป็นผู้ให้เป็นผู้ที่สามารถที่จะแบ่งปันเพื่อทำให้จิตใจของเรานั้นได้เกิดความเมตตาได้เกิดความอ่อนน้อมได้เกิดความรักความสามัคคีรวมกระทั่งถึงเป็นการทำให้คุณธรรมบังเกิดขึ้นนั่นก็แปลว่าพระพุทธเจ้านั้นรู้วิถีชีวิตของเราและดำ <coughs> บรรดาขบวนการในการดำรงชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายหากผู้ใดก็ตามไม่รู้ไม่เข้าใจก็จะทำผิดทำพลาดและจะกลายเป็นปัญหาทำให้ไม่สามารถเข้าถึงธรรมได้ก็จึงต้องเป็นผู้ระมัดระวังและจงเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตามในสิ่งที่ดีงามพระพุทธเจ้าจะนำของอันดีอันประเสริฐอันเป็นประโยชน์สูงสุดให้กับเราอยู่ที่เราจะรับได้อยู่ที่เราจะสนใจนำมาประพฤติปฏิบัติอยู่ที่เราจะทำให้เกิดประโยชน์มากน้อยเพียงใดนั่นแหละคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ปากได้ฝังไว้ให้กับบรรดาพุทธบริษัททั้งหลายทั้งปวงบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายก็ได้เป็นผู้มีบุญมีบารมีได้เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติมากน้อยก็ยังเป็นผู้มีโอกาสและเรียนรู้ได้มีการพัฒนาอานิสงส์ผลบุญที่ทั้งหลายทั้งปวงได้ทำนั้นจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นประโยชน์ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตบรรดาพรอันประเสริฐที่เกิดจากผู้มีบุญญาธิการอันมีพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้ประทานพรให้บรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงพ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกินีอุบัติเหตุอัปมงคลอวิชชาคนพาลความยากจนหนี้สิน โรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารอุปสรรคให้มาลายหายไปปรารถนาจะได้รับความสุขความเจริญร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่เป็นผู้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกอันสูงสุดหน้าที่การงานในครอบครัวและในสังคมด้วยเกียรติยศชื่อเสียงบุญบารมีสติปัญญา ด้วยโชคด้วยลาภด้วยปัจจัยสี่อันอุดมสมบูรณ์ได้เป็นผู้เข้าถึงธรรมอันสูงสุดได้เป็นผู้เข้าถึงโพธิปัจจยธรรมสามสิบเจ็ดประการเป็นมรรคสมังคีได้กำจัดอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงให้ขาดสิ้นไปปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดในชาตินี้ตลอดไปให้จงได้ไม่ต้องเกิดเป็นเปรตไม่ต้องเกิดเป็นอสุรกายไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์นรกอีกต่อไปได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ